กลายเป็นม้าปวดหู
ต้นน้ำครบสองเดือนแล้วครับวันนี้
นะ
ถ่ายเป็นวิดีโอครับผม
วิดีโอเหรอ
พ่อชื่ออะไร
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 ต้นน้ำมาเทคโนมาคุยกับลุงบ๊อบ
การจอบลุงบ๊อบจัง
เอาหัวล้านชนกันหัวล้านชนกันหัวล้านชนกัน
เอาหัวล้านชนกันเอย
ชนกันชนกันชนกัน เอาชนกันชนกัน
หอมลุงบ๊อบยังไงหอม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 
หอม
หอม
หอมเลย
หอม หอมก็จะเอาไว้หอม
อืม
เทสภาษาใต้กับต้นน้ำครับต้นน้ำโอ้
ตรง
แต่หนาวเออ
ต้นน้ำเจ็บไหม เจ็บไหม
เจ็บ
เต็มปาก
อย่าจุกเข้าไปละลูกกินทีนิด
ชาปนาให้ดูจริง
กิน
เจ็บหมากไหม
เอ้าแม่ไม่ว่าแม่ไม่ว่า
เจ็บหมากไหม
มา นี่มันยกก็ย่ายอ่ะยกก็ยกยกก็ยกยก
ยายแรงกลางยายแรงกลาง
ยกกับแม่แยกกันไหมนี่
อยู่มั่งพาพาไปเที่ยวแล้วนั่นนะ
ส่วนนี้ยกกับใคร
ยาย
ยอมบ้านของร้านอยู่ไหน
ซอยซอยบ้านหม้อจาม
อยู่
วาจิรานี่กันเนอะวาจิรานี่กันเนอะ
อยู่ตรงไม่ไม่ไม่
มา
ที่พานลอยที่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลนั้น เนี่ยซอยไส้ค่ายท้านั้น
อ๋อฝั่งนู้น อืมส่วนนี้อยู่กับย่ายเหรอ
ยายเขาจะเลี้ยงเขาก็หนังแรงมันเนี่ยยายเขาจะเลี้ยงเยอะแรงหมาก
ดีแล้วครับเด็กแรงได้นี่
อร่อยไหม อร่อยป้าชื่ออะไร
เหมือนโดนไข้อะนะให้ดูนะ
ป้าชื่ออะไรลูก
ถ่ายวิดีโอวันนี้เรามาที่นี่ครับผมห้องไหนนั่นนี่ห้อง
ป้าชื่อใหญ่ไหม
นวล
คลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
เออ พ่อดูอะไรพ่อดูอะไรพ่อชื่ออะไรบอกลุงหน่อยดิพ่อน้องชื่ออะไร
นี่ พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่ออะไร พ่อชื่อ
ปกติเขาจะบอกนี่เขาแกงยาย
ยายเอ้ยแร่งชัดอยู่นู้
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่ออะไรลูก ดา
แม่ชื่อดา
ยายชื่ออะไร
ยายชื่อ
<laughs>
ยายชื่ออะไร ยาย
ยายเต็ม
ครับผมถูกต้อง
ลุงบ๊อบชื่ออะไร
อืมนั่นไงจะเลื่อยไปเรียบร้อยแล้ว
งู
ลุงบ๊อบชื่ออะไร
ตกลุง ลุงบอกชื่ออะไร ลุงชื่ออะไรครับ ลุงชื่ออะไร
ลุงชื่ออะไรลูก
นะนี่คิ้วโดนยุงกัด หัวลานเมื่อเลยเรานะโดนน้ำนะมีไฟ ลุ
ลุงเรียกลุง
ง ลุง
ยุงเหรอลูก ลุงบ๊อบ
ค่อยมาหาลุงอิงวันอื่นนะเออป้าอิงลงวันอื่น <laughs>
ลุงอีกเป็นลุงอีกนะ
วันนี้
ของพ่อมันโดนเลย
มาหาลุงบ๊อบก่อน
มือถือพ่อมันโดนโดนสามนี่โดนโดนลุงมันมากินเลย
จ้าเป จ้าเปไล่
โอเค bye bye ต้นน้ำ bye bye ยัง bye
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
bye
บ๊าย
บ๊าย
bye bye เร็ว
บายครับบ๊ายบายเลย
บายก่อน
bye bye
ครับ
ครับ
ยิ้มหวานใส่คนท่านผู้ชมหน่อยเออยิ้มหวานอีกที ยิ้มหวานอีกที
หัวเราะ
ยิ้มหวานอีกที
น้ำ
น้ำเอากินน้ำกินน้ำกินน้ำ
เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
นั่นไก่ชนเดี๋ยว
<coughs> ต้องไงน้ำไหม
ยิ้มหวานอีกที
อร่อยไหม
อ่า
อืม
กินถึงต้องปนีไหมอ่ะกินถึง
เป็นบุคลิกเขาอ่ะเป็นบุคลิกเขาอ่ะเด็กมันจำอ่ะนะ
จำไหม
นะเอา
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอลูก
โอเคไป bye bye ก็ bye bye พอแล้วมันหวังกินน้ำอย่างเดียวแล้ว